ลองมันหยิบโทรศัพท์ไปเด้อ
ต่อนะ อ่ะ อ่ะ เอาไปให้มัน
เอามันจับมือแล้วเขา
เอ้า มันไม่เห็นลูก
มันท้องบ่นะ มันตัว
อันนี้อ่ะ
ระวังมันกวดตาเด้อ ไปแห่ๆๆ
เอ้า ให้มันดี
กวดตา
เกิดอะไรขึ้น อุ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
เขาลงไปข้างล่างที่ละเขาย่านอยู่
เขาจะลงไปหามันไหมข้างล่าง
ไปไหม ไปยืนกับพ่อเอาไหม
ไปไหม ไปหาพ่อไหม
ลงไปข้างล่างไหม
อะไร
ไปหา
มังกี้ไหม
ไปไหม อะไร นั่นน่ะ ไปยืนกับพ่อเอาไหม
อะไร อะไร
มังกี้ไปไหนแล้ว
มังกี้อยู่นู่นครับ